ปวดตรงขานี่เนี่ยด้านใน
ชั่วโมง 70 บาท
นะ เนี่ย อย่างเงี้ยเส้นเนี้ย
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มานะลืม
มันต้องกดเส้นนี้ เนี่ยปกติขาป้านะแบบมันเป็นกระดูกทับเส้นน่ะมันนิ่มหมดเลย เนี่ยมันนิ่มจนเดินไม่ได้ละ
ใช่ นิ่มอ่อนแล้ว
แต่ปรากฏว่าเรามากดเส้นเนี้ยเส้นที่อยู่ขาข้างในนะที่ว่าปวดตรงโคนขาใช่ไหม
ค่ะ
พอมากดนะเนี่ยมันจะมีเส้นที่แข็ง เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่ถ้าเราให้คนอื่นนวดเราก็บอกได้ใช่ไหม
เนี่ย ใช่เนี่ยเราต้องบอกตรงนี้ไงนี่
บอกเขานะ
ป้าต้องให้ไม่ป้าต้องนอนอย่างนี้
ใช่แล้วก็บอกเขา
บอกเขาให้เขากดเหมือนหมอเนี่ยอย่างเงี้ยกดไล่ลงไปค่อยๆอย่ากดแรงนะเจ็บไหม
จะไป จะเจ็บค่ะ จะไปบอกเขา
เนี่ย เนี่ย
เวลานวด
เนี่ยเวลามันเกิดจะกดเนี่ยจับเส้นไว้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีเส้นแข็งเจ็บไหมเนี่ย
เจ็บค่ะ
แต่เราก็กด1 2 3อย่างเงี้ยเหมือนที่เราเรียนมานะไอเรียนนวดนะไม่ต้องกดเขาแรงนะไม่ต้องไปขยี้จนมันช้ำนะเรากดเบาๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย1 2 3 4 5มันจะห่างประมาณ2 นิ้วอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เปลี่ยนไม่ต้องไปกดนี่หัวเข่านะอย่าไปกด
หัวเข่าไม่เป็น
ไม่หัวเข่าไม่ต้องไปกดมันจะช้ำแต่กดประมาณแค่3 นิ้วเนี่ย
เป็นแค่ตรงนี้
เนี่ยใช่มันจะเป็นเส้นตรงเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเส้นเนี้ยมันจะแข็งแค่เนี้ยแค่ประมาณ3 นิ้วเนี่ย เราก็ล็อกไว้เลยเนี่ยกดขวางนิ้ว
แล้วเวลาคนจ้างเขามานวดเขาก็ไม่เคยกดให้
กดเดี๋ยวเขากดให้เนี่ยไงเดี๋ยวลงให้
ใช่
แล้วก็ต้องไปกดอย่างเงี้ยมันถึงจะโดนแล้วก็กดเบาๆอย่างเงี้ย1 2 3
เวลาที่บ้านน่ะจ้างเขานวด
อย่าไปกดแรงถ้ากดแรงมันจะช้ำนี่เห็นไหมเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เนี่ย พวกปวดตรงในขาหนีบเนี่ยเห็นไหมเจ็บไหม
เจ็บ เจ็บ รักจำ
ครูพักรักจำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องครูต้องพักก่อนนะถ้าครูไม่พักรักจำไม่ได้
ใช่
เขาเรียกครูพักรักจำ
ใช่
คือใช้สมองอย่างเดียว
ฝั่งนู้น
ไม่เขียนหนังสือเขียนไม่ได้ ที่เรียนมานี่ก็จำอย่างเดียวเหมือนกัน
เนี่ยนิ่มแล้วเนี่ยพอเรากดไป 3-4 รอบมันก็จะนิ่มเสร็จแล้วถ้าเกิดมันเจ็บมากเราก็ใช้อุ้งมือเนี่ยกดตามแนวอย่างนี้
ให้เขาสอนมา ใช่
อย่างนี้นะเนี่ยไหมดังปึ๊กเลย
ที่มานี่ก็ตั้งใจอย่างนี้
เส้นดัง
ว่าเออถ้าไปนวดแล้ว อันนั้นแล้ว
เวลาจ้างเขามานวดเขาไม่
ท่านเขาสอนก็จะมาเรียนไง
ขยำขยำ
ใช่ไม่ได้เราต้องกดให้เขาลงแรงนิดนึงแล้วก็ค้างไว้
เดี๋ยวเขาขยำขยำใช่ไหม
นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยอย่างเงี้ยเหมือนที่ว่าป้าเคยจะไปนวดให้เขาใช่ไหม
นอกจากมีวิดีโอเท่านั้น
ที่ว่าเคยเรียนมา100 ชั่วโมงจะไปนวดให้เขาก็เนี่ยจำความรู้สึกไว้ ไปนวดให้เขาจะได้หาย
เรียนทำในอบตไง
เรียนในอบต
เอออบตจ้างมาไง จ้างมาแล้วก็มาให้ไปเรียนไง เรียนเดือนนึง
นะพอเสร็จแล้วเราก็มา บิดให้
จะเรียนฝ่าเท้านะเรียนไม่กี่วัน
ป้าเฉยๆเพราะมันเป็นป้ามาจากหลังนะ
จ้ะ
ก็บิดหลังจะหลุดไหม เป็นล้มก้นกระแทกมาค่อยๆหงาย เนี่ยกึกเลยเห็นไหม
อืม ลึกแล้ว
ใช้ได้ไหม
จ้ะ
เมื่อมันก็จะหายได้
หายได้นะ
หายได้ที่ป้าเป็นมากี่ปีนะ
ฮะ
เป็นมากี่ปีนะ
โอ้ย10 ปีแล้วมั้ง
10 ปีก็หายทีเดียวไงเอาลองหงายสิ เช็คดูซิว่ามันมีแรงจริงป่ะเอาไง
ขา
ใช่อ่ะป้ากระดกปลายเท้าขึ้น อย่างนี้นะมันขาเล็กนะแต่รู้ซิว่าจะมีแรงจริงป่ะเก่งไว้
สู้แรง สู้
เห็นไหมมันก็เป็นจากตัว นิดเดียวเอง นะ
ติดนิดนึง
โอเคนิดเดียว